นี่เด้อหมาดคนสิมาเก็บเห็ดเด้อหมาดคนมาเก็บเห็ด นี่พาเด็กหน่อยมาเก็บเห็ดนะ อุ้ยเมื่อกี้อ่ะกล้องอ่ะ สั่นไปหมดเลยอ่ะ อันนี้ไม่ยางหาเห็ดเด้อจ้ะ
ป้าบิวเมื่อกี้มันเด้ง
เออเมื่อกี้ไอ้กล้องอ่ะมันสั่นตึ๊ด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 หมดเลยอ่ะป้าบิวกลัวนะเนี่ย
ปิ้วปิ้วปิ้วนานเลยอ่ะกลัวเลย
กลัวไหม
<laughs>
เออ
เมื่อกี้เต็มเลยอ่ะ ย้ายไปทางนี้
อย่าไปทางนี้ หนูเดินไปทางไหนอะลูก หนูเห็นอะไรหรือยัง
ยัง
ยังไม่เห็นเหรอ
ไม่
พูดกันอยู่ใกล้ๆนี่เอง
มาพูดของหน่อย
เอ้ยหมด
ตอนนี้เหมือนจะดีใจเลยนะคะ เห็นเป็นดอกแรก นี่เห็นไหม นี่ดอกแรกแต่เป็นเห็ดแดง
มันเป็นซุ้มเคลียร์บักยางแต่มันไม่มี
เอามาเด็กๆ
แต่มันไม่มีลูก
ให้อยู่เลยนะ
แค่บักยางแต่มันบ่มีหน่วย มัน
เบิ่งลูกไผ่หัน
มาเร็วๆอด
อ๋อ
บินได้ด้วย
หนูมาทัศนศึกษาค่ะ
บินได้ก็ไป
สงสัยจริงเลย
ขึ้น
เนียนมองอะไรก็ไม่รู้ ให้มาหาเห็ดเนียน
มาหาเห็ดเนี่ยมายางดำกลนกันเบิ่งเอาอ่ะ
กูอยากดูกระยอกที่มี
ใช่ก็กูว่าซอซอเนาะ
แบบกินได้
เออ พวกหนูเดินทำอะไรกันอ่ะ
ก็มาดึงมาหาเห็ดไม่ได้หา
โอ้มาหาเห็ด
มาหาเล่น
ไหนได้อะไร อุ้ย
มันไม่ขอเดี๋ยว
มันขาดอะไรนกก็เก็บเอาดอกมันไปวะ
เอาสีเหลืองออก
โอ้ยฝรั่งบ่หูจะเก็บเห็ดเอาสีเหลืองๆมันออก
คือมันคือไปแกงปีนี้ก็ได้ปีนั้นก็ได้เฮ็ดแนวนี้
หนูเก็บเองได้แล้ว
อเล็กมันด้วยเนี่ย เก็บเอา
อันนี้เห็ดแดง
เออนั่นแหละ
เห็ดแดง
โอ้
ดอก
แม่มีหมดยัง
หมดแล้วค่ะ
ขอดูหน่อย ขอเอามา
ดอกใหญ่มาก
ว้าย มาตก
หืม เด็กๆตื่นเต้น
ยังไง
ดอกใหญ่มาก นู่นนู่นดอกอะไรขาวๆน่ะ
มันคือดอกอะไร
น้องขอเก็บนะ
เห็ดอะไร
เฮ้ยหนูอยากเก็บ
เห็ดอะไรเนี่ย
เออ
มันเห็นอะไรดูก่อนดูก่อน
เก็บขาว
เดี๋ยว
มันกินได้ไหม ให้ดู อันนี้เห็ดผึ้งอะไรคะ มีใครรู้บ้างไหมเนี่ย เนี่ย ลักษณะแบบเนี้ย
โซสีเต็มตะกร้า
อร่อยไหมนิกกี้
เซอร์สีเด็กโคนกับ ไปเลย
เปรี้ยวหวาน
ได้อะไรด้านเนี่ยม่วง
เปรี้ยวหวานหวาน
พา
สมคือสิตาย
พา
เปรี้ยวหวานหวานเนาะ
พาหลานกินนี่ยังอร่อยไหมลูก
กูว่ามวยกูบ่กินดอก
ยกนิ้วไว้ก่อนยกนิ้วไว้ก่อน
มันต้องจิ้มมันต้องจิ้มเกลือใส่น้ำปลามันถึงแซ่บ
เปรี้ยวหวานหวานเนาะหนูเนาะ อืมไม่แซ่บเลย
อืมไม่แซ่บ
ไม่แซ่บเลย
ไม่แซ่บเลย อ่ะดูหน้า ดูหน้านิกกี้ดิ
แต่ว่าบอกนั้นบ่เห็นแม่บอกไงก่อน บอกมั่งสิปลา
อันนี้คือเห็ดอะไรคะ ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย แต่ข้างล่างมันจะเป็นเห็ดผึ้ง ดูสิ อันนี้นางแบบนะคะ นางแบบอะไร อุ้ย อันนั้นยายว่าอะไร
ก็ยังสบาย อืม โอ๊ย นอนเลย ไปเดี๋ยวส่งออกได้เอาน้ำมาไหม
อุ้ยน้ำหมดแล้วค่ะลูก
น้ำก็อยู่บนรถเลยลูก นายยายบอกว่าเจอเห็ดผึ้งหวานเราต้องมาส่อง ดูก่อนแล้ว อะไรคะ อะไรลูก
คุยกับใคร
คืออะไรอ่ะ หนูเห็นอะไร
น้องอยากไปไป
เฮ้ย ไม่ไปเด้อกลัว
ผี หลอก
อันนี้เฮ็ดของน้องยัง
เฮ้ย เห็ดได้เห็ดอะไรอ่ะ
เฮ็ดเสียงเอง
ไม่ถูก
เดี๋ยว
ทำไมยายไม่เป็นยูทูบเบอร์เลยวะ
มันเป็นยูทูบเบอร์นะ
ยายได้ปุ๊บใส่กระตาเลย
ว่ามันได้เถิดเด้อ
พูดน่ะ
นี่จ้าเห็นตัว
เออ
เห็นปุ๊บเออเขาถามว่าไหนไหนเห็ดอะไร ยืดดอกไม้เบิ้งนี่จ้าเห็ดผึ้งหวานจ้าเบาจ้ะ
อืม <laughs> ดู
นี่สองดอก
อือหือ
นี่ นี่เลยเห็ดผึ่ง เห็ดดอกจอกบอก เป็นหูสิ
ไม่รู้
ถ่าย
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
อ่ะตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
คุณดอกหนึ่งบ้องหัน
เยอะเลย แม่เก็บทองเหรอ
ไหน
นั่นแหละให้ไปวิวดู
นี่ดูว่าเจอเหมือนกัน
โอ้โห
มันกำลังออก
มันกำลังออกเลยใช่ไหม
เล็กๆเนี่ยเออ
โอ้โห รีบไงยาย รีบไง
ต้องเรียบเดี๋ยวคนเก็บก่อน เพราะเราไม่ได้ดอก
อันนี้คือคนยางน้ำก้นเบิ้ง ก็ติดเลย
เอ S W C E G L
อย่าเก็บ อย่าเก็บ อย่าเก็บเห็ด
ไปบอก
ดอกอะไร
อืม อย่างสวยเลย
เหมือนมาทัศนศึกษาเลยเนาะ
ใช่ มีร่ม
อ่าทิ้งทิ้งทิ้ง ดูซิเราเห็นเห็ดไหมเนี่ย
น่าจะไม่เห็น
อันนี้มา
โอ้
มาเดินหาเห็ดนะคะ โอ้โหมีการขอแล้วค่ะ มีการขอให้เจอเห็ดไปแล้วคนหนึ่ง อันนี้ก็คือมาเดินหาเห็ดค่ะแต่ไม่รู้ว่า ยังไง ได้ไปแล้วกลุ่มหนึ่งแต่ว่า
แค่รู้ ด้วย
ยังไม่พอได้แกงเลยค่ะ
หนูชอบกินน้ำมันเต็มมันหนูกับแม่หมิวมากไม่มี
นาหนูหิวน้ำนะ
กัดอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราหาเห็ดเสร็จแล้วเราจะออกไปกินน้ำกันนะคะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
ปลาปลาเดี๋ยวก้มต่ำๆลงหน่อยเดี๋ยวว่ามันจะโดนกิ่งไม้
โอ้ป้าบิวไม่ใส่ดูเป็นมดกัดแน่
อาย ใช่ไหมไม่ได้ใส่บูทเหมือนเด็กใช่ไหม
ใช่ป้าบิวอ่ะ
เหนื่อยจังเลย
ก็ไปหาน้ำในต้นไม้หนุนไป
ไหน อยากกินน้ำ เจอไหมยาย
แม่แม่ขอดู
ไหนได้ไหมมิวได้อะไร
ได้เห็ดน้ำหมาก
ดูหน่อย
เห็ดแดง
ขอดูหน่อย
ถือไปใส่ตะกร้า น้ำลงมาอยู่ในใต้
อันนี้ได้แต่ดอกจูม
เอานะ
ดอกไม้ป่า
เป็นสวย
คือสวยมาก
แต่ต้นไม้ก็มันมีสองอัน